ทุกคนคะเกิดอะไรขึ้นคะกับสาวลาวตัวตึงของหมู่บ้านหรือว่ายังไงคะล่าสุดค่ะตัวตึงสาวลาวโวยวายเตะเครื่องปรุง กลางร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะหนำซ้ำยังมีประวัติต่างๆนานาว่าไปสั่งอาหารในไทยไม่ว่าจะเป็นเครื่องกินเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่สุดท้ายเธอไม่จ่ายบท จะจบเรื่องค่ะทุกคนค่ะเธอมาจบเรื่องอยู่ที่นี่เองตัวตึงสาวลาวนะคะทุกคนค่ะสื่อดังของไทยนะคะบอกเลยว่าตัวตึงสาวลาวโวยนะคะเตะเครื่องปรุงค่ะ เนี่ยเตะเครื่องปรุงยังไม่พอนะคะพี่น้องคะแล้วก็ยังโวยวายแต่เจอคนจริงจ้าคนจริง ในไทยนั่นเองงานนี้ ไม่จบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะนอกจากจะทำให้ คนลาวเสียหายแล้วยังทำให้แรงงานหลายๆคนเนี่ย ถูกมองว่า เป็นคนแบบนี้อีกหรอ เรื่องเล่าจะเป็นอย่างไรนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮามารับชมรับฟังนำกันจ้าก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะพี่ FC ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนค่ะเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจนะในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งนะทุกคนที่เราได้เข้ามาใช้แรงงานในไทยนะทุกคนเอาจริงๆเลยนี่นะคะ น้องท่านเป็นคนลาวมาทำงานในประเทศไทยนะทุกคน มีใบอนุญาตหรือไม่มีอันนี้เราก็ไม่รู้อะไรเลยแต่น้องกรุณา ดูคนลาวทั่วไปค่ะทุกคนค่ะที่เขามาทำงานในไทยเนี่ยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาก็ไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนี้แถมนำซ้ำนะทุกคนค่ะยังเป็นผู้หญิงอีก ที่ทำพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้นะทุกคนค่ะ เอาจริงๆเลยถ้าเป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะสังคม จะมองคนลาวยังไงฝากไว้ให้คิดและที่สำคัญค่ะ สังคมไทยนะทุกคนค่ะเอาจริงๆเลยเรามาอยู่บ้านเขาอ่ะเราควรจะมีคำว่าเกรงกลัวแล้วก็ให้เกียรติไม่ใช่จะ มีพฤติกรรมแบบนี้และมาทำกิริยาอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ เรื่องเล่าจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ว่าจะให้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็คือ ดูก็จะจบแล้วแหละ
ใช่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 คือเขาเรียกว่าเป็นตัวตึงประจำร้านเลยนะมีภาพนี้ให้ดูครับ
ตั้งสตินะ บอกให้นะว่าตั้งสติ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เมาแล้วก็พี่กินเสร็จแล้วก็กลับบ้านไป
พักก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมายังไง
มึงอยู่ทางไหน อยู่บ้านเอื้อไปเลย เออกูกินกูมีตังค์จ่าย กูมีตังค์จ่าย
มีตังค์จ่ายไม่เกี่ยวมีมารยาทด้วย มึงไปถีบน้ำคนอื่นเขาได้ยังไง
กูขอโทษค่ะ
เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก่อนจะยกมือไหว้เนี่ยมันต้องมีภาพนี้ นี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาบอกเหลือทนเต็มทีแล้วและกินแล้วก็ไม่จ่ายแล้วก็มาโวยวายเนี่ยคือเตะเขาเรียกว่าอะไรเตะนะ เตะเข้าไปที่บริเวณเครื่องปรุงว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเตะขวดน้ำบนโต๊ะนี่แบบนี้เทปทุกอย่างนี่แบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็ถูกเจ้าของร้านได้จับมาแล้วก็บอกบีบคอลงที่โต๊ะเนี่ยบอกอย่าทำอย่าทำแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ย นะครับเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ที่ริมถนนมุกดาหารคำชะอีนะมุกดาหารเนี่ยสาวคนนี้นะเป็นสาวสปป.ลาวเนี่ยเขามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยอาการมึนเมาแล้วก็ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะฮะใช้เท้าเนี่ยเตะข้าวของพวกเครื่องปรุงที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยกระจายแล้วก็ใช้เท้าถีบขวดน้ำนี่ภาพวงจรปิดได้จับภาพได้ชัดเจนเลยนะครับพนักงานของร้านเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปห้ามเนี่ยห้ามเพื่อเรียกสติว่าอย่างนั้นเหตุมาเกิดตอนก่อนเที่ยงวันที่4ที่ผ่านมานักข่าวก็เลยไปตรวจสอบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี้นะครับพบว่าหญิงที่ก่อเหตุยังนั่งอยู่นะไม่ไปไหนนะเป็นหญิงสาวสปป.ลาวชื่อว่านางสาวเปรี้ยว เนี่ยนางสาวเปรี้ยวก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะเธอก็ได้ไปก่อเหตุที่ร้านลาบร้านหนึ่งเธอไปสั่ง <coughs> ขออภัยฮะ <coughs> เธอได้ไปสั่งซอยจุ แล้วก็เบียร์มา4 ขวดแต่ก็ไม่จ่ายเงินพอกินเสร็จเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์นี่หลบหนีต่อมาก็กลับมาขอขมาเจ้าของร้านและก็จ่ายเงินในภายหลังแต่ครั้งนี้ก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งแต่ไม่ใช่ร้านลาบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวฮะในครั้งนี้ก็เช่นเดิมลักษณะเมาอาละวาดแบบไม่ได้สตินะครับพอสุดท้ายแล้วก็จนได้จนรอก็เนี่ยยกมือไหว้ขอโทษขอโพยเจ้าของร้านนะครับคุณธนัชพงศ์เนี่ยเป็นพนักงานบอกว่าช่วงเกิดเหตุมีเพื่อนร่วมงาน มาว่าให้คุยกับนางสาวเปรี้ยวให้หน่อยเนื่องจากว่าเนี่ยมาทำลายข้าวของในร้านเนี่ยวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนอีกทั้งทราบว่านางสาวเปรี้ยวที่ว่าเนี่ยมีพฤติกรรมเดิมๆเลยคือกินแล้วก็ไม่จ่ายนะฮะก็เลยเข้าไปห้ามเพื่อเรียกสติไอ้ภาพที่ห้ามเมื่อสักครู่ก็เห็นนั่นแหละเนี่ยจับมานะกดลงไปทัวที่โต๊ะว่าอย่างนั้นเถอะสุดท้ายเธอก็สติกลับมายกมือขอโทษขอโพยอ้าวพนักงานก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวจะว่ายังไงเอาฟังนิดนึง
มี เจ้าเก่าเจ้าดังประจำจังหวัดเราก็คือเขา ผู้หญิงคนนี้คือเขามีชื่อเสียงด้านที่ว่าชอบ กินแล้วไม่จ่ายทำลายข้าวของร้านอาหารต่างๆที่เขาที่เห็นเหตุการณ์ผมมาแจ้งให้เราฟังว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้มานะเราก็เลยมาเห็นเหตุการณ์ก็คือเราเดินเข้าไปตักเตือนเขาแล้วเขาก็มีปฏิกิริยาท่าทางที่ไม่พอใจเราที่เราเตือนเขาก็เลยได้มีการมีอารมณ์ลุกขึ้นยืนบนเก้าอี้จะวิ่งมาทำร้ายร่างกายเราเราก็เลย ผลักเขาไปให้เขาสงบสติอารมณ์
นี่พนักงานของร้านก๋วยเตี๋ยวก็พยายามที่จะเรียกสติเธอกลับคืนมานะครับและสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ยพนักงานก็เนี่ยฮะไปประสานตำรวจให้มารับตัวไปที่โรงพักเมืองมุกดาหารและก็จะตามญาติมารับตัวกลับที่พักกันต่อไป
อื้อหือ ทุกคนค่ะทำให้อับอายขายขี้หน้าในนามของคนลาวแท้ๆเลย พี่น้องค่ะอุ้ยแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะนึกว่าตัวเองเก่งตัวเองเจ๋งหรือไงอันนี้คือประเทศไทยนะจ๊ะประเทศไทยจ้า โอ้โหแพรวาฟังคลิปจนจบแล้วแบบ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวท่านนี้ค่ะโอ้โหดูพี่เขานี่แบบ โหแพรวานี่อยากเห็นแล้วแบบ สะใจทุกคนเอาพูดจริงๆเลยเห็นและสะใจเนาะโอ้โหคิดว่าตัวเองเป็นใครแถมยังเป็นผู้หญิงด้วยนะ โอ้โหไม่รู้จักเกรงกลัวอะไรเลยมีประวัติมาด้วย ว่าเธอไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวเธอทำมาบ่อยแล้ว ส่งกลับบ้านไปเถอะค่ะให้เธอไปอยู่บ้านเถอะไป ก่อความวุ่นวายอยู่ที่บ้านของตัวเองเถอะจะได้ไม่ต้องอายข้ามประเทศแบบนี้นะพี่น้องค่ะอายเขาเอาจริงๆเลยเนี่ยอยากกลับบ้านฟรีหรือเปล่าถูกจับก็ส่งกลับฟรีๆพอเงินหมดก็แอบเข้ามาใหม่จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าอยากกลับบ้านฟรีส่งให้ค่ะเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเข้าใจดีอยู่แล้วเขาส่งให้กลับฟรีๆค่ะเอาจริงๆทุกคนค่ะ โอ้ยคิดและปวดหัวนะคะนี่เลยเห็นไหมคะเตือนสติค่ะเขาเตือนสติเรา ถามจริงเถอะค่ะ ถ้า เป็นคน ที่ลาวนะถ้าไม่เป็นที่อ่ะเขาตบแล้วอันนี้ไม่มี เรียกเตือนสติคุณไว้ทั้งที่ จะไปทำร้ายเขาจะไป ว่าให้เขาและที่สำคัญนะทุกคนใช้คำพูดไม่สุภาพแพรวาชอบที่สุดคือ เขาใช้ว่าคำว่าเออ แล้วไงกูมีเงินจ่าย แต่เชื่อไหมคะแพรวาชอบ พนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวต่อไปมากๆเลยชอบพี่เขามากๆเลยนี่แหละค่ะนิสัยส่วนใหญ่ เธอมีเงินจ่ายแต่เธอไม่มีมารยาท ก็ไม่มีใครอยากให้คุณ กินหรอกค่ะ อ่ะ ขอใช้คำสุภาพนะคะพี่น้องค่ะ จริงๆ ต่อให้คุณจะมีเงินขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่มีมารยาทแบบนี้ ก็ไม่มีใครอยากให้คุณกินในร้านของเขาหรอก เสียชื่อของร้านเขาหมด พี่น้องค่ะ โอ้โห ฟังคำนี้แล้วจุกเลย แพรวาฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะ แพรวามาจุกแค่คำเดียวคือบอกว่า แล้วไง มีเงินจ่าย มีเงินจ่ายแต่ไม่มีมารยาท หรือว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ย ก็คือจบค่ะ อันนี้ โอ้ แน่นเลยพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้พี่นี่นะคะ ก็ฝากเตือนนะคะ คนลาวบางคนบางท่านนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวตึง อย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งค่ะ นะ เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่ในสังคมค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ